หลังจากที่การแข่งขัน RoV Pro League 2020 Winter ผ่านไปกว่าครึ่งทางแล้ว ก็มีแมตช์สนุกๆ เกิดขึ้นมากมาย ให้เป็นที่จดจำของบรรดาแฟนๆ ที่ตามดูกันอยู่ตลอด และหนึ่งในแมตช์ที่หลายๆ คนให้ความสนใจ ก็คงจะหนีไม่พ้นการแข่งขันกันระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Esport และ EVOS Esport ที่เพิ่งผ่านพ้นไปไม่นาน และกำลังเป็นที่พูดถึงกันอยู่ในตอนนี้ เพราะนอกจากจะเป็นการเจอกันระหว่างทีม big name ที่ขับเคี่ยวกันในตารางคะแนนแล้ว แผนการที่ถูกเลือกใช้ก็ยังเป็นที่ตื่นตาตื่นใจอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเกมแรกของแมตช์นี้ที่ฝั่ง EVOS Esport หยิบ Grakk Ryoma combo มา เพื่อระเบิดป่าของฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจนดีฟ็อกเซนที่รับหน้าที่ jungle ในเกมนั้นแทบจะไม่ได้สัมผัส buff ฟ้าในป่าของตัวเองเลย
โอ้และดีฟ็อกเอ็นครับ เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่บูบับต้องเสียให้เขาไป
ใช่ครับ เล่นมาเพิ่งได้ไปตัวเดียวครับผม
แต่ในอีกเกมที่ถูกพูดถึงไม่แพ้กัน นั่นคือเกมที่ 4 ที่ฮักถูกเปลี่ยนตัวลงมาแทนนอนัน ก่อนที่จะหยิบ Lauriel ออกมาในเกมหลังจากที่เพิ่งถูกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสวนสกอร์กลับไปได้ ซึ่งในเกมนี้หลายๆคนที่เห็นการหยิบ Lauriel ก็มักจะนึกไปถึงแผนในยุคเก่าแบบการเทเงินและ buff ฟ้า พยายามเร่งไอเทมให้ Lauriel เพื่อไปถึงช่วง late game โดยเร็วที่สุด และคาดว่าทีมี่ที่หยิบมานั้น จะเน้นในการไปช่วยเร่งเงินให้กับ Lauriel เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ว่า
และตีมี่นะครับกับวิสที่ยืนมาคู่กันไปผมคิดนะแอบคิดว่าตีมี่จะไม่ได้เลี้ยงวิส น่าจะเดินไปกับวันเดอร์แมนและไปคู่หูกับ Lauriel
แต่ในกระแสเกมช่วงที่ผ่านมาของการแข่งขัน ROV ทั้งในประเทศและระดับนานาชาตินั้น ตัวละครอย่าง Lauriel ที่เคยได้รับความนิยมอย่างมากในอดีต แต่หลังจากที่กระแสเกมนั้นเปลี่ยนไปที่การเน้นแบ่งเงินจากเลนกลาง ไม่ว่าจะจากป่าหรือเลนข้างทั้งสองฝั่งที่ได้โอกาสเดินมาเติมเกม ซึ่งมักจะส่งผลให้เลนกลางนั้นได้เลเวลและเงินน้อยกว่าเดิมอย่างมาก ซึ่งถือว่าขัดกับวิธีการเล่น Lauriel ในสมัยนั้นอย่างสิ้นเชิงทำให้ทีมส่วนใหญ่หันไปเลือกใช้งานฮีโร่ที่เน้นการทำจังหวะหรือการช่วยเพื่อนโดยไม่ต้องพึ่งพาการเร่ง damage จากไอเทมแทน Lauriel จึงแทบจะไม่ถูกเลือกมาใช้งานอีกเลยแต่นั้นมา แต่ในเกมนี้วิธีการใช้งาน Lauriel ของทีม EVOS Esport และ Hug นั้นต่างออกไปจากที่เคยเห็นกัน พวกเขาไม่เลือกที่จะทำตามวิธีการเล่น Lauriel แบบเดิมอย่างเดียว แต่ก็มีทั้งส่วนที่เหมือนแบบเก่า และส่วนที่ปรับให้เข้ากับกระแสเกมแบบใหม่แทน ซึ่งมันจะเป็นยังไงนั้น เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มตั้งแต่ในช่วงต้นเกมที่เลเวล1ทีมี่ของ KSSA เลือกที่จะเล่นแผนเฝ้า carry เพื่อเร่งเงินให้กับวิปของ NT ตามปกติ ไม่ได้โฟกัสไปที่ Lauriel แต่อย่างใดทำให้สถานการณ์ที่เลนกลางของฮักมีอิสระในการเดินเกมที่น้อยกว่า และถูกก่อกวนจนต้องกลับบ้านบ่อยๆ ทำให้เขาเลือกที่จะเล่น safe และเคลียร์เลนแบบปลอดภัยเท่านั้นก่อน แต่ด้วยการที่ในเกมนี้ Wonder Woman Jungle ของ Rush นั้นไม่เน้นการแบ่งเงินที่เลนกลางเท่าไหร่ เพราะเป็นตัวละครประเภท fighter ที่ไม่ต้องเร่งไอเทมเหมือนตัวป่าประเภท damage แบบทั่วไป เงินจึงไม่ฉีกกับเพื่อนเหมือนแผนป่าแบบอื่นๆ และเปิดพื้นที่ให้กับ Lauriel ได้เก็บเงินและเลเวลมากกว่าปกติ จึงไม่เสียเปรียบเลนกลางของอีกฝั่งมาก อย่างไรก็ดี Lauriel เป็นตัวละครที่ต้องพึ่งพา cooldown skill ทั้งในการทำ damage และเอาตัวรอด และในช่วงต้นเกมที่ไอเทมยังไม่พอ การมี buff ฟ้าที่นอกจากจะช่วยเรื่อง mana แล้ว ยังช่วยลด cooldown อีกถึง 20%จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ และบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่รู้ดังนั้น จึงหาจังหวะบุกป่าพร้อมกันถึง 5 คน ในจังหวะที่รัชพยายามจะเสิร์ฟ buff ฟ้าให้กับฮักก่อนที่จะเก็บทั้งสองคนนั้นไปได้
ยก2มาครับ แล้วถอยมาได้สวยงามครับ บัฟก็ save ไปได้ก่อนครับ แต่ตอนนี้รัชโดนจับดึงแล้วนี่เจเนซิสแบรีเออร์ฮักจะเข้าไปช่วยมาแต่ไม่รู้จะเป็นการตัดสินใจที่ดีหรือไม่แล้วเจเนซิสแบสลงมาจากรูช่อยเอาลงมาจาก NG ครับ KSA เข้ามาแต่น่าเสียดายที่สายไปแล้วฮะ
และหลังจากจบ play นี้ไปแล้ว เมื่อเปรียบเทียบการเงินของตำแหน่ง jungle และ mid lane ของทั้งสองทีมนั้น เป็นฝ่ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตที่นำอยู่เยอะมาก แต่โดยรวมของทีมแล้วกลับใกล้เคียงกัน เพราะ KSSA และ NT ที่ได้ฟาร์มฟรีอยู่ที่เลนล่าง ในเวลาที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเน้นเทเกมไปที่การหยุด Lauriel ทำให้ EVOS Esport ไม่ได้เสียเปรียบในภาพรวมแต่อย่างใด แต่แน่นอนว่าเมื่อสภาพการเงินเป็นแบบนี้ การจะเร่งไอเทมให้ Lauriel ตามปกติ เพื่อจะได้แสดงพลังแบบหยุดไม่อยู่ใน team fight เหมือนในอดีตคงไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปได้แน่ แต่ในมุมมองของ EVOS Esport และฮักนั้น ดูเหมือนว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่จำเป็น เพราะพวกเขายังมีทางอื่นที่จะรีดความสามารถของ Lauriel ออกมาช่วยเหลือทีมได้อยู่ดี และเนื่องจากการเงินที่มีจำกัดทำให้การเลือกออกไอเทมก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันสำหรับตัวละคร late game แบบนี้ และในเกมนี้ฮักเลือกออกไอเทมที่เพิ่มความอึดอย่าง Medallion of Troy ให้กับตัวเองตั้งแต่ชิ้นแรกๆเลือกที่จะเน้นการโซนพื้นที่ให้กับทีมโดยเฉพาะ
แล้วครับ1โซน2ครับผมได้เล่นเยอะครับ ด้วยความที่ว่ามีมิเดนอัพทอยกับเบรดอักรนี่แล้วครับ มีทั้งเกาะมีทั้งการเวทไม่กลัวใดๆฮะ
มากกว่าการร่ายรำทำ damage อย่างเดียว เหมือนที่เคยเป็นมาในยุคก่อน และสิ่งที่เป็นจุดเด่นอีกอย่างของ Lauriel คือความสามารถในการดึงเวลา โดยการใช้จังหวะพุ่ง ที่จะทำให้ Lauriel เป็นอมตะในเวลาสั้นๆ เพื่อหลบ damage บวกกับการใช้ Mark of Frost ทำให้จังหวะที่ดูเผินๆเหมือนจะฝืน กลายเป็นการดึงความสนใจ ดึงเวลาและเปิดโอกาสให้กับผู้เล่นคนอื่นในทีม ได้มีโอกาสเลือกจังหวะเล่นได้ง่ายกว่าเดิมมาก และในช่วงประมาณนาทีที่ 19 นั้น เกมที่กำลังตึงสูสีกันเป็นอย่างมาก เป็น First One ที่เช็คเจอตัวของวาน้อยที่แอบอยู่ในพุ่มได้ก่อน จึงถูกทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตรุมเก็บไป และเป็นโอกาสครั้งใหญ่ที่ได้ใช้ความได้เปรียบแบบ 5 ต่อ 4 คนตรงนี้ เพื่อบีบหา fight และจบเกมให้ได้
เพื่อนไปกันล่างและคิดว่าตัวเองน่าจะไหวสำหรับวาน้อย แต่เป็นการตัดสินใจที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ
ซิปของอิสลินดิลที่เห็นว่ารัชต้องลงไปเคลียร์ที่เลนล่าง และร็อกซี่ของจอมมี่นั้นอยู่ในตำแหน่งพร้อมจะอ้อมหลังฮักที่ยืนโชว์ตัวอยู่ที่กลางเลนพอดี จึงเลือกที่จะใช้ซิปโรพุ่งเข้าใส่เพื่อเปิด fight บีบให้ฝั่ง EVOS Esport ต้องเลือกเล่น fight ที่มีแค่ 3 คนเท่านั้น พร้อมกับจอมมี่ที่วิ่งเข้าไปล้อมจากด้านหลังทันที ซึ่งถือว่าเป็นการเลือก fight ที่ดูจะได้เปรียบมาก แต่สิ่งที่ Lauriel ของฮักทำกลับไม่ใช่การพยายามหนีไปหาเพื่อน แต่กลับทำเหมือนกับช็อตแรกของเกมที่ดูเหมือนจะฝืน โดยการพุ่งสวนทางกับซิปด้วย frame อมตะของท่า blink ก่อนที่จะกาง skill Smite เพื่อลด cooldown ท่าพุ่งของตัวเอง แล้วกดเอฟเฟกต์ตัวแข็งของไอเทม Arctic Orb เป็นการขวางทางตัว damage หลักของคู่ต่อสู้อย่างเทวานัสของดีฟ็อกเซนโดยแค่จะโซนพื้นที่ไว้เพียงเท่านั้น ไม่ได้หวังว่าจะทำ damage ฆ่า แต่เพื่อเป็นการเปิดทางให้กับวิปของ NT ได้จ่าย damage อย่างอิสระใน fight จัดการกับดิเรกของนูนูไปทันทีด้วย ulti skill เดียว ก่อนที่จะบุกร่วมกับสมาชิกในทีมเพื่อไล่ยิงตัวที่เหลือ จนเก็บไปได้หมด เก็บเป็น ace แบบไม่น่าเชื่อของ EVOS Esport
ปาดฮักแต่นั่นเลยครับ โดนเว็บอีกครั้งหนึ่ง มีก่อเกิดมา แล้วไม่สามารถออกไปได้ด้วย และนี่คือจังหวะในการเล่นของ NT Welcome to the play of NT นะครับใส่เข้ามาในจังหวะนี้ครับอิสราเอลโดนเก็บไปและจอมนี่คือคนสุดท้าย และนี่คือ ace ของ EVOS Esports
ที่วิ่งไปจบเกมทันที จบซีรีส์สุดมันนี้ไปด้วยสกอร์ 3-1 เกมนั่นเองแม้ว่าตัวละครในเกม MOBA อย่าง ROV นั้น จะมีจำนวนเยอะแยะมากมาย บางยุคก็จะมีตัวที่ได้โดดเด่นและเฉิดฉาย แย่งกันหยิบแทบจะทุกครั้ง แต่บางสถานการณ์การเลือกตัวแบบเฉพาะทาง โดยมีเป้าหมายและกลยุทธ์ที่ชัดเจน อาจจะสร้างความประหลาดใจให้กับทีมตรงข้าม ที่ไม่พร้อมรับมือ จนนำมาสู่ชัยชนะก็เป็นได้ แต่การแข่งขัน ROV Pro League 2020 Winter จะยังคงดำเนินต่อไป ติดตามชมรอบเก็บคะแนนกันต่อได้ทุกวันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ เพื่อค้นหา 3 ทีมที่ดีที่สุด เพื่อจะไปชิงชัยในรอบแชมเปี้ยนชิพกันต่อไป แล้วเจอกันในเกมครับผม